สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Motorbike and Travel ครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ต้นนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยถึงเรื่องมอเตอร์ไซค์อีกเหมือนเคยนะฮะ วันนี้จะเป็นศึกชิงเจ้าแห่ง Middle Class ครับ มอเตอร์ไซค์ Touring Adventure Class หกร้อยห้าสิบ ถึง เก้าร้อย ซีซี ครับ เป็นขนาดไซส์ที่เหมาะสมกับการใช้เดินทางท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็รวมถึงบางคนก็ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ มอเตอร์ไซค์คลาสเนี่ยผมว่าเหมาะที่สุดนะ มัน มันได้ทั้งสองแนวอ่ะ มันได้ทั้งใช้ไปทำงานใช้ทุกวัน แล้วก็ขี่ท่องเที่ยวก็ได้นะครับ เรื่องของค่าบำรุงรักษาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ รถก็ไม่กินน้ำมันมาก เพราะ เพราะว่ามันเครื่องยนต์ไม่ได้ใหญ่มากนะ มันเป็น มันเป็นคลาสกลางๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลาสเนี่ยจะเป็นคลาสที่คนนิยมเล่นเยอะที่สุดเลยนะฮะ จริงๆในความเห็นผมนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อรถคลาสเนี่ยนะ ผมว่าสามารถใช้ในชีวิต ชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะว่าการที่เรามีมอเตอร์ไซค์มากกว่าหนึ่งคันน่ะ มันคือทั้งค่าบำรุงรักษาทั้งค่าอะไรต่างๆอ่ะ มันก็สูงตามไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีคันเดียวแล้วสามารถที่จะใช้ได้ทั้งเที่ยวทั้งใช้ในชีวิตประจำวันน่ะ ผมว่ามันคุ้มที่สุดละนะครับ มีรถคันหนึ่งก็ ก็ใช้ให้ ให้ได้มากที่สุดอะเนอะ คือผมก็เคยคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเกิด เอ่อ มีรถคลาสกลางสักคันหนึ่ง แล้วก็มีรถเล็กสักคันหนึ่งเอาไว้ขี่ไปทำงานน่ะ คือรถกลายเป็นว่ารถใหญ่อะ มันก็จะจอดนะครับ ปีหนึ่งออกเที่ยวสัก สัก สี่ห้า ครั้งเนอะ นอกนั้นก็จอดตลอด ยางก็เสื่อม ระบบแบตก็เสื่อม ภาษีก็เสียทุกปี ประกันก็เสียทุกปี ราคารถก็ตกลงทุกปีอีก กลายเป็นว่า ซื้อรถมา สี่ห้า ปีอ่ะ ได้ขี่ปีละสี่ครั้ง ห้าปี ยี่สิบครั้งนะครับ ราคาหายไปเกินครึ่งแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราได้ขี่ทุกวันน่ะ คือมันจะโทรมหน่อยเสื่อมหน่อย แต่ผมว่ายังไงมันก็คุ้มนะครับ ถ้าหารมาเป็นการขี่รายวันน่ะนะครับ โอเค มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้เราจะเป็นการมาเปรียบเทียบนะครับ รถ Touring และ Adventure นะครับ Middle Class นะครับ ตั้งแต่ หกร้อยห้าสิบ ซีซี ขึ้นไปนะครับ จนถึง เก้าร้อย ซีซี นะครับ มีรุ่นไหน บ้างนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาเล่าข้อดีข้อเสียในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ อาจจะไม่ตรงกับเพื่อนๆบางท่านก็แล้วแต่ความชอบหรือว่าแล้วแต่ประสบการณ์ที่เคยเจอมานะครับ ขออย่างเดียวนะครับ ศึกษาไว้เป็นข้อคิดนะครับ อย่ามานั่งด่านั่งเถียงกันนะครับ เพราะว่าความชอบของคนเราไม่เหมือนกันไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่า เอ่อช่องของเราเนี่ยมีไว้สำหรับการแชร์กัน การแบ่งปันประสบการณ์กันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะขอไว้นะครับ ก็คือถ้าจะแชร์กันแบ่งปันความรู้กันเนี่ย เอ่อเพื่อนๆกรุณาใช้คำที่สุภาพนะครับ ถ้าไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรนะครับ แต่เราถกเถียงกัน ด้วยข้อมูลนะครับ ก็แบ่งปันแชร์ลิงกันนะครับ ใช้ถ้อยคำที่สุภาพอย่ามาด่ากัน ในช่องของผมนะฮะ อ้าวมากันเลยครับกับเจ้าคันแรกขาประจำที่ผมแนะนำเพื่อนๆไปเยอะมากๆเลยกับเจ้า Suzuki vstrom หกห้าศูนย์ เอ็กซ์ ที นะครับ ก็เป็นรถแนว Touring Adventure นะครับ ขนาด หกร้อยห้าสิบ ซีซี ของค่าย Suzuki นะครับ ชื่อนี้ทนแน่นอนนะครับ กับเครื่องสูบ V นะฮะ เสียงเพราะนะครับ ล้อหน้า สิบเก้า ล้อหลัง สิบเจ็ด เหมาะแก่การ Touring Adventure นะครับ ล้อเป็นแบบซี่ลวดนะครับ เหมาะที่จะเอาไปลุยได้นะครับ ทางดำก็ดีด้วยนะฮะ เป็นล้อเป็นซี่ลวดก็จริงนะครับ แต่ว่าเป็นล้อแบบ tubeless นะ ไม่มียางในนะครับ ระบบขับเคลื่อนเนี่ยขับขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับ ก็พละกำลังเพียงพอสำหรับการท่องเที่ยวแน่นอนนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ เหลือๆนะครับ ความเร็ว top speed เนี่ย ปลายๆจะไปอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ เอ๊ะ หรือว่า สองร้อย ผมจำไม่ได้ แต่ว่าการเดินทางไกลสบายแน่นอนนะครับ อัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ ต้นๆนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กิโลลิตรนะครับ เครื่องยนต์ทนทานหายห่วงนะครับ มีคนขี่ ทะลุ สองแสน กิโลไปแล้วนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ รถ Suzuki vstrom นะครับ ตอนนี้นะฮะ ถ้าใครหามือสองเนี่ย รวมของแต่งรวมปี๊บต่างๆด้วยเนี่ย อยู่ที่แสนกลางๆแล้วนะ แสนหก แสนเจ็ด เพื่อนๆหาซื้อได้เลยนะครับ ใส่ปี๊บสามใบสวยมากนะครับ ดูบึกบึนหล่อนะครับ ใส่กันแคร้งข้างล่างอีกสักอันนึงนะครับ ผมว่าจะหล่อขึ้นเยอะเลยนะครับ Suzuki vstrom เนี่ยระบบเข้ามาช่วยเหลืออาจจะไม่เยอะมากนะครับ ก็จะมี เอ บี เอส Traction Control นะครับ นอกนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันทำให้การดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับ ถ้าใครที่หมดประกันศูนย์แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเข้าศูนย์ใช้น้ำมันเครื่องธรรมดา เข้าอู่ข้างนอกได้เลยสบายนะครับ อู่ข้างนอกเก่งๆเยอะเลยนะครับ เครื่องยนต์ดูแลไม่ยากนะครับ เบาะนั่งนะครับ คนขี่คนซ้อนสบายมากนะครับ เบาะกว้างนะครับ รถเนี่ยมีข้อเสียเล็กน้อยก็คือใต้ท้องที่ไม่สูงมากนะครับ ทำให้เวลาไปเจออุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ยก็จะลำบากหน่อยท้องติดนะครับ แล้วก็รถมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะ ต้องใช้ทักษะหน่อยในการขับขี่นะครับ แต่ว่าถ้าคุ้นเคยกับตัวรถแล้วเนี่ยก็ถือว่าไม่ยากนะครับ ข้อเสียที่ผมไม่ชอบก็คือเรื่องของแฮนด์นะครับ แฮนด์จะเป็นแบบหักเข้าหาตัวเล็กน้อยนะครับ ซึ่ง ในรูปแบบการขี่ของผมเนี่ยจะเน้นเป็น Adventure Touring ซะเป็นหลักนะครับ ก็ชอบแฮนด์แบบที่มันกลางๆ กว้างๆนะครับ คล้ายๆกับ จี เอส หรือ Africa Twin นะครับ แต่ว่าเจ้า vstrom หกห้าศูนย์ เนี่ย แฮนด์จะมีลักษณะบิดเข้าหาตัวนิดนึงนะครับ ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ แต่ว่าผมเคยเอามาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ขี่ไปทำงานทุกวันนะครับ วิ่งเกือบแสนโลนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ขี่ซอกแซกได้นะครับ ก็ทำความคุ้นเคยกับน้ำหนักรถแล้วก็ระยะรถหน่อยนะครับ รถมีความยาวที่เยอะนะครับ ระยะฐานล้อกว้างนะครับ เวลาเปลี่ยนเลนหรืออะไรต่างๆ ก็ต้องระวังมากกว่าปกตินิดนึงนะครับ ถัดมาคู่แข่งของ vstrom หกห้าศูนย์ ชนกันตรงๆเลยนะครับ คือ Versys หกห้าศูนย์ จากค่าย Kawasaki นะครับ เป็นรถแนว Touring นะครับ ไม่ใช่ Adventure นะครับ เป็นรถแนว Touring ล้อหน้าขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ล้อหลัง สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ก็เห็นได้ว่าเหมาะกับการเดินทางดำเป็นหลักนะครับ จุดเด่นคือรูปทรงที่ดูเท่ดูสปอร์ตนะครับ หน้าตาทรงเดียวกับ Ninja สามร้อย นะครับ ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับรถสปอร์ตยกสูงนะฮะ เอ่อ พละกำลังดีนะครับ ดีกว่า vstrom ด้วยเครื่องยนต์ สอง สูบเรียงนะครับ มีจุดเด่นก็คือหน้าตาที่หล่อเหลา แล้วก็พละกำลังที่ค่อนข้างดีนะครับ แต่ความเร็วปลายก็ใกล้เคียงกับเจ้า vstrom หกห้าศูนย์ คู่แข่ง ตรงรุ่นกันตรงๆนะครับ จุดเด่นคือขี่แล้วแล้วดูทรงหล่อเท่นะครับ ติดปี๊บสามใบก็สวยนะครับ หรือว่าจะใช้กล่อง ตรงรุ่นจากศูนย์ของ Kawasaki ก็สวยนะครับ แต่ราคาค่อนข้างแพงนะครับ จุดด้อยที่ผมไม่ชอบเลยก็คือ ท่อนะครับที่อยู่ค่อนข้างจะต่ำทำให้รถเนี่ยแทบจะเรียกว่าลุย ไม่ได้เลยนะครับ ลุยน้ำเจอน้ำท่วมท่อก็ไม่ได้นะฮะ แล้วก็ใต้ท้องที่ต่ำนะครับ ต่ำกว่า vstrom หกห้าศูนย์ อีกนะครับ ช่วงล่างที่ออกไปในแนวเอ่อสปอร์ตนะครับ ก็จะมีความแข็งกระด้างนะครับ เจอ ถนนขรุขระอะไรต่างๆเนี่ย เจ้า vstrom หกห้าศูนย์ ทำได้ดีกว่านะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมไม่ค่อยชอบก็คือเรื่องของล้อหน้าขนาด สิบเจ็ด นะครับ ผมคิดว่ารถแนว Touring เนี่ย ล้อหน้าขนาด สิบเก้า เนี่ยทำให้ เอ่อการขับขี่ง่ายกว่า นะครับ การเข้าโค้งดีกว่า การควบคุมรถง่ายกว่านะครับ แต่ว่าเจ้า Versys หกห้าศูนย์ เป็นล้อหน้าขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ซึ่งก็ เอ่อล้อขนาดเท่ากับรถสปอร์ตเลยนะครับ อ่า อีกจุดหนึ่งก็คือที่เป็นจุดด้อยก็คือเรื่องของเครื่องยนต์นะฮะ เจ้า Versys หกห้าศูนย์ โมเดลก่อนหน้านี้ก็จะมีปัญหาเรื่องเรื่องวาล์วนะครับ โมเดลนี้เท่าที่ติดตามดูเพื่อนๆในกลุ่มก็จะมีปัญหาเรื่องของน้ำมันเครื่องหายนะครับ ก็เพื่อนๆถ้าจะซื้อก็ลองศึกษาดูว่าปัญหาเหล่านี้แก้ได้หมดหรือยังนะครับ ตอนนี้ราคามือสองเนี่ยค่อนข้างจะตกเยอะนะครับ อยู่ที่ประมาณสักแสนสามไปจนถึงแสนหกนะครับ เท่าที่หาได้นะครับ ติดปี๊บก็สวยดีนะครับ ก็ขับขี่ทางไกลก็โอเคนะครับ ไปได้นะครับ ขี่กับตัวใหญ่ได้ ขี่ในเมืองก็ได้นะครับ อัตราการกินน้ำมันก็ใกล้เคียงกับ vstrom หกห้าศูนย์ นะครับ แต่ว่าจะออกไปทางแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยๆนะครับ ลักษณะอาการก็คือจะกระโชกโฮกฮากนิดนึง นะครับ บิดเป็นมาก็ขี่สนุกดีนะครับ ถัดไปคือรถที่เพิ่งออกมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็คือ Tiger หกหกศูนย์ นะครับ ของค่าย Triumph นะครับ ต้องยอมรับตรงๆว่า รุ่นนี้ผมยังไม่เคยขี่นะครับ ก็ติดตามรีวิวผ่านช่องทางต่างๆนะครับ ก็จะเป็นการ วิเคราะห์จากภาพและวิดีโอให้ฟังแล้วกันนะครับ ในส่วนของ Triumph Tiger หกหกศูนย์ เนี่ยนะครับ ผมต้องบอกว่า เป็นแนวสปอร์ต touring นะครับ ก็คือแนวสปอร์ตยกสูงนะครับ เรียกว่าใกล้เคียงกับ Versys หกห้าศูนย์ นะฮะ พละกำลัง สาม สูบเรียงนะครับ ก็ต้องบอกว่าแรงแน่นอนนะครับ เหมาะแก่การ ขี่ touring ทางดำนะครับ ไม่เหมาะจะเอาไปลุยนะครับ พละกำลัง แรงอยู่ละสำหรับค่าย Triumph นี้นะฮะ ท่อที่อยู่ต่ำคล้ายๆกับ Versys หกห้าศูนย์ นะครับ ก็บ่งบอกว่าเน้นไปในทางสปอร์ตนะครับ รูปทรงเนี่ยสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ ก็ผมมีความรู้สึกว่ามองหน้าเจ้านี่แล้วจะคล้ายๆกับ เอ่อ เจ้า Yamaha ตัว เอ่อ เอฟ เจ ถ้าจะไม่ผิดเป็นตัว เอ่อ เอฟ แซด วัน อ่า Yamaha เอฟ แซด วัน นะครับ เครื่อง พัน ซีซี นะครับ ก็ดูลักษณะ เอ่อ เบาะนั่งเนี่ยก็จะเป็นแนวออกแนวสปอร์ตนะครับ เบาะจะบางๆนิดนึงนะครับ เบาะคนขี่ก็จะไม่หนามากนะครับ เป็น เป็นทรงก้นแหลมๆนะครับ ก็ออกมาให้ดูทรงสปอร์ตนะครับ สำหรับค่าย Triumph เนี่ยผมต้อง ต้องบอกว่าผมยังไม่เคยเป็นเจ้าของ นะครับ แต่ว่าติดตามข่าวมาเรื่อยๆ แล้วก็มีเพื่อนในกลุ่มที่ขี่ Triumph Tiger อยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ก็ ก็ต้องบอกว่าเป็น เป็นรถที่ เอ่อ ผมว่าขี่ยากกว่า Touring Adventure ค่ายอื่นนะครับ ผมรู้สึกว่า balance ของมันเนี่ยอยู่สูงกว่ารถที่เป็นคู่แข่งเทียบกันนะครับ แล้วก็อาการของเครื่องยนต์เนี่ย ผมลองขี่แล้วเจออาการเบาดับบ่อยนะครับ จังหวะ เลี้ยวกลับรถนะครับ หรือว่าจังหวะที่ใช้รอบเดินเบาเนี่ย ผมว่าคุมรอบค่อนข้างยากกว่ารถ คู่แข่งค่ายอื่นๆนะครับ เรื่องของเทคโนโลยีที่ให้มาผมว่าจัดเต็มมาอยู่แล้วตามสไตล์ Triumph นะครับ แล้วก็ค่าดูแลรักษาเนี่ยก็จะสูงกว่าค่ายญี่ปุ่นสองค่ายแรกที่ผมบอกไปก็คือ Suzuki แล้วและ Kawasaki นะครับ Triumph ก็เตรียมตังไว้เยอะหน่อยนะครับ การขี่ในเมืองผมว่าขี่ได้นะครับ ด้วยรูปทรงอะไรต่างๆที่ มีลักษณะสูงสูงเพียวอยู่แล้วนะครับ ก็น้ำหนักก็ สองร้อย ต้นๆนะครับ ไม่ไม่ถือว่าหนักมากนะครับ เรื่องของการติดปี๊บติดกล่องเนี่ย ผมว่ารถรถทรงนี้อาจจะติดปี๊บแล้วดูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นทรงค่อนข้างจะสปอร์ตไปเลยนะฮะ ถัดมานะครับ xAdv เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ จากค่าย Honda นะครับ ก็ ทรงแตกต่างจากเพื่อนๆที่เล่ามาก่อนหน้านี้สักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นสกูตเตอร์ Adventure Touring นะครับ ก็รูปทรงจะเป็นออกแนวแนวสกูตเตอร์นะครับ จุดเด่นของ xAdv เจ็ดห้าศูนย์ คือเรื่องของการส่งกำลังด้วยระบบ ดี ซี ที นะครับ หรือว่า Dual Clutch Transmission ก็คือ เราไม่ต้องกำคลัตช์เปลี่ยนเกียร์เองนะครับ ก็มีระบบ ออโต้เป็นตัวเปลี่ยนเกียร์ให้ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเกียร์ shift up shift down เองได้จากนิ้วโดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ จุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของ การขี่ที่ง่ายมากนะครับ คนขี่รถคลัตช์ไม่เป็นก็สามารถขี่ได้ แต่ว่ายังคงให้พละกำลังเหมือนรถมีโซ่ปกติ ให้ feeling เหมือนรถมีโซ่ปกติ แต่ว่าเราสามารถเข้าเกียร์ได้เองโดยการ shift up shift down ที่นิ้วชี้และนิ้วโป้งทางด้านซ้ายมือนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ ขึ้นเขาลงห้วยเนี่ยไม่มีเครื่องดับแน่นอนนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเจ้า xAdv เจ็ดห้าศูนย์ ก็คือด้วยรูปทรงที่แปลกใหม่นะครับ รูปทรงสกูตเตอร์ทำให้ท่านั่งขี่เนี่ยสามารถที่จะนั่งขี่ได้หลากหลายนะครับ ทั้งวางเท้าลงไปตรงๆเหมือนรถมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไป หรือว่าการยืดเท้าไปด้านหน้าเหมือนรถ บิ๊กสกูตเตอร์นะครับ ก็ทำได้ทำให้การขับขี่เนี่ย สบายนะครับ เบาะนั่งที่ค่อนข้างกว้างนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้นิ่มมากนะ ก็ออกเป็นแนว เอ่อทรงสปอร์ตแบนๆนิดนึงนะครับ แต่ว่ากว้างเต็มก้นแน่นอนนะครับ คนขี่คนซ้อนนั่งสบายนะครับ จุดด้อยของ xAdv เจ็ดห้าศูนย์ ก็คือช่วงล่างนะครับ เนื่องจากเป็นทรงที่ออกแนวสกูตเตอร์ แล้วก็เบาะกว้างเนี่ยทำให้ ระยะยุบที่ทำให้มันเยอะมากไม่ได้นะครับ ก็ระยะยุบที่ไม่เยอะนะครับทำให้เอ่อช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างจะแข็งกระด้างไปนิดนึงนะครับสำหรับการเอาไปขี่ เอ่อทางลุยหรือว่าถนนที่มันไม่ค่อยเรียบนะครับ ใครที่ได้มาก็แนะนำให้เปลี่ยนเรื่องของช่วงล่างใหม่นะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือเรื่องของพละกำลังของเครื่องยนต์ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ที่ผมว่าเพียงพอสำหรับการเดินทางไกลนะครับ แล้วก็ขี่ในเมืองก็สบายด้วยนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเยอะหน่อยก็ปรับตัวนะครับ ปรับตัวเอา ปรับตัวสักพักหนึ่งก็ก็ได้ละนะครับ ไม่ยากมากนะครับ ผมเคยขี่ Africa Twin เนี่ยไปทำงานทุกวันนะครับ ขี่ ประมาณสัก สี่หมื่น ห้าหมื่น โลได้นะครับ ขี่ใช้ในเมืองในชีวิตประจำวันเลย รถติดๆเนี่ย จากบางนาไปแถวบางซื่อผ่านพระรามเก้ารัชดาภิเษกเนี่ยรถติดทุกวันขี่ได้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ยากเย็นเกินไปนะครับ เรื่องของค่าบำรุงรักษาก็ไม่ได้แพงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครหมดประกันแล้วก็ไม่ต้องเข้าศูนย์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็สามารถหามือสองได้ในราคาประมาณสัก สองแสนสาม ไปจนถึง สามแสน แล้วแต่ของแต่งแล้วแต่ปีนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบสำหรับเจ้า xAdv เจ็ดห้าศูนย์ ก็คือเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะครับ ขี่ทางไกลเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยทำได้อยู่ ยี่สิบ ปลายๆนะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ต้องมีให้เห็นแน่นอนนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ใต้เบาะนะครับ สามารถเก็บของกระจุกกระจิกได้นะครับ แต่ว่าอย่าคาดหวังว่ามันจะใหญ่จะกว้างเท่ากับพวกตระกูล Forza หรือตระกูล Big Scooter อื่นๆนะครับ ก็มีสามารถเก็บหมวกกันน็อกได้ใบหนึ่งเก็บของกระจุกกระจิกใต้เบาะได้นะครับ ติดกล่องหลังก็สวยนะครับ ให้คนนั่งซ้อนพิงสบายๆ หรือว่า เอาไปติดปี๊บหลังปี๊บข้างก็ยังดูสวยนะครับ สำหรับ อี พี หนึ่งนี้ผมขออนุญาตตัดจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ สี่รุ่นที่เล่าไปก็คือ vstrom หกห้าศูนย์ Versys หกห้าศูนย์ Tiger หกหกศูนย์ และ xAdv เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ก็เป็น สี่รุ่นที่เล่าไปแล้วนะครับ ใน อี พี ที่หนึ่งในวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะกลับมาเล่าอีก สี่ รุ่นที่เหลือนะครับ ให้เพื่อนๆฟังก็คือ tenere เจ็ดร้อย นะครับ f แปดห้าศูนย์ จี เอส นะครับ Yamaha Tracer เก้าร้อย นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Triumph Tiger เก้าร้อย นะครับ และคลิปถัดไปนะครับ ผมจะสรุปให้ฟังว่า ใน แปด รุ่นนี้นะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ย ผมจะเลือกรุ่นไหนนะครับ มาเป็นรถคู่ใจนะครับ ติดตามใน อี พี ที่สอง คลิปหน้าได้เลยนะครับ วันนี้ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เป็นการแบ่งปันแชร์ความรู้แชร์ความคิดเห็นกันนะครับ ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมพูดถูกไปทั้งหมดนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัว เป็นมุมมองที่ผมมองเพื่อนๆมีมุมมองยังไง หรือว่ามีความชอบรุ่นไหนไม่ชอบรุ่นไหนก็แชร์มาบอกกันได้ แต่ว่าขอให้แชร์และแบ่งปันความรู้กันอย่างสุภาพนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ